ตามที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และหน่วยทหารในพื้นที่ ร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่น กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดน เรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น รด.จิตอาสา กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนในพื้นที่รอบบึงแก่นนคร จัดกิจกรรมทำความสะอาด กำจัดผักตบชวาและวัชพืช บริเวณบึงแก่นนคร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ห่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการดำเนินการในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมการพัฒนาทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่โดยรอบบึงแก่นนคร เพื่อให้เกิดความสวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น และนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งพลตรีปราโมทย์นาคจันทึก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้สนับสนุนกำลังพล เรือท้องแบน และรด.จิตอาสา จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ร่วมกิจกรรม ในการนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้มอบแนวทางปฏิบัติในการกำจัดผักตบชวา บริเวณรอบบึงแก่นนคร โดยต้องบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ ด้วยการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อให้พื้นที่บริเวณโดยรอบบึงแก่นนคร สะอาด สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นสถานที่ออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น อย่างยั่งยืนตลอดไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน